อย่าตัดสินคนที่ภายนอก วันหนึ่งครับผู้ชายคนหนึ่งแต่งตัวโทรมๆเดินเข้าไปที่ธนาคารนะครับขนาดพนักงานยังเริ่มมองเหยียดเลยนะครับเพราะว่าคิดว่าเป็นแค่คนจนชายวัย ห้าสิบเก้า ปีครับคนนี้ชื่อจอห์นแบริเออร์ได้ไปที่ Old National Bank ในวอชิงตันครับเพื่อฝากเช็คจำนวนเล็กน้อยแต่เมื่อจอห์นเนี่ยพยายามจะขอยกเลิกค่าจอดรถ ห้าสิบ เซนต์หรือประมาณ สิบห้า บาทสมัยนั้นนะครับแต่พนักงานเนี่ยกลับปฏิเสธแม้ว่าธนาคารเนี่ยจะมีนโยบายที่จะยกเว้นค่าธรรมเนียมนี้ให้แก่ลูกค้าอยู่แล้วเนี่ยแต่พนักงานธนาคารเนี่ยสังเกตว่าเสื้อผ้าของจอห์นเนี่ยสกปรกและเก่ามากดู low กว่าที่จะเป็นลูกค้าของธนาคารนี้เธอจึงบอกไปว่าการขึ้นเงินเนี่ยไม่ใช่ธุรกรรมแต่เนื่องจากเรื่องนี้ไม่เป็นความจริงจอห์นเลยตัดสินใจเดินไปหาผู้จัดการครับผมปรากฏว่าผู้จัดการเนี่ยนะครับตัวดีครับมองตั้งแต่หัวจดเท้าก่อนที่จะเดินหนีไปโดยไม่มีทีท่าสนใจจอห์นนะครับและแล้วฉากในละครคุณธรรมก็ปรากฏครับเมื่อจอห์นขอให้พวกเขาเนี่ยปิดบัญชีของเขาในธนาคารจอห์นแบริเออร์นะครับเป็นมหาเศรษฐีร้อยล้านที่ทำธุรกิจที่ Old National Bank มานานกว่า สามสิบ ปีนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในปี หนึ่งเก้าแปดเก้า แต่ว่ามหาเศรษฐีร้อยล้านสมัยนั้นเนี่ยก็คือมหาเศรษฐีพันล้านสมัยนี้นี่เองนะครับแต่เนื่องจากจอห์นเนี่ยไม่เคยสนใจที่จะต้องให้แต่งตัวให้ดูดีนะครับพนักงานของธนาคารจึงไม่รู้ครับและเนื่องจากพวกเขาปฏิเสธที่จะ waive ค่าจอดรถ ห้าสิบ เซนต์หรือ สิบห้า บาทนะครับจอห์นเลยปิดบัญชีทั้งหมดเลยครับแล้วเขาก็เดินไปที่ First Bank ฝั่งตรงข้ามเพื่อฝากเงิน หนึ่ง ล้านเหรียญสหรัฐด้วยเช็คใบแรกของเขาครับ